คือเดินเข้าไปอ่ะคือจำภาพที่จำได้คือเรานั่งล้อมวงกันหกคนแล้วก็มีพี่มุ้ย
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็แบบเป็น feel แบบ talk กันทำความรู้จัก ice breaking กันอะไรเงี้ยแต่คือก็แบบเป็น feel เล่าเรื่องราวมาก่อนแล้วว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเล่าเสร็จปุ๊บก็คือในห้องก็เหลือแค่สามคนแล้วก็เป็น feel แบบ
ค่ะ เออ
cast กันอะไรเงี้ยก็โอเคก็น่าจะเป็นวิลเลียมวิลเลียมคือคนนี้อะไรอย่างงี้ตอนนั้น
อืม
อืม
คือแบบ อืม มันจะภาพมันจะออกมาเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
เออเออ
อ่า
คือแบบ
เออเออ
อ่าใช่ใช่ใช่
ด้วยความที่ว่าบทอะเราก็ยังไม่รู้อะไรเยอะ
ค่ะ
เรารู้แค่ว่าเราเรารู้แค่บทเกี่ยวกับอะไรเราเป็นตากล้อง
อืม อืม
กับไอดอลเราไม่รู้เลยว่าบททั้งหมดอะในจักรวาล
ค่ะ
ThamePo เป็นอะไรบ้างแล้วก็เรารู้แค่ว่าซีนที่
อืม
cast คือซีนไหน
อืม
อืม
แค่นี้เลยแล้วก็คือ เราก็มองภาพไม่ออกว่าเราจะออกมาเล่นออกมาเป็นยังไงแล้วเคมีมันจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตอนนั้นเราก็มองว่าเรายังเด็กมาก
เข้าใจเข้าใจด้วยความด้วยความที่ตอนนั้นวิลเลียมก็เดย์ได้สักแป๊บหนึ่งยัง
ใช่ แล้ว
แป๊บเดียวจริงๆครับใช่ใช่
ไม่ได้นานมากเออแล้วก็ได้มีโปรเจกต์นี้เริ่มต้นขึ้นเลยอย่างนี้
ใช่ครับ
ใช่